แน่นอนครับว่าพี่บอยให้ยืมเพราะว่าซื้อแน่
ซื้อแน่นะฮะ
<laughs> ดีกว่า เอ็กซ์ แซดชัวร์ๆใช่
โอ้แน่นอน
ตัวนี้ตัวอัปเกรดเลย
คือ เอ็กซ์ แซด เนี่ยผมเคยใช้กับ Serato มันไม่เหมือนกับเครื่องเก่าๆที่พอเสียบปุ๊บ ต้องมากดหนึ่งซ้ายขวาเลือก
อ่า อ่าอ่า
เด็กอะไรวุ่นวายงงยาก
อืม
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ DJ Lab Live Sunday อย่างเป็นทางการนะครับผม
ครับ
ทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะฮะมีเรื่องราวดีๆมาแชร์กันนะครับ
อืม
Siam Square Soi สาม DJ Lab SIAM แห่งนี้นั่นเองนะฮะ
อืม
ก็มีอัปเดตใหญ่เข้ามา
อืม
เกี่ยวกับตัวเครื่องเล่น ดี เจ XDJ-AZ หรือ เอ แซด
easy อ่า
อ่านะครับผมก็คือการที่ตัวนี้สามารถใช้กับ Serato ได้แล้วเย้
รองรับแล้ว รองรับแล้ว
อ่ารองรับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ให้ดูแล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าไอ้กล่องข้างหน้ามันคืออะไร
ครับ อันนี้อะไร ช่างมันนะครับ ช่างมัน
ช่างมันช่างมันนะ ไม่ต้องไปสนใจนะ
อืม
เครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณดูว่าพอต่อกับ
อืม
Serato แล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือ
อืม อืม
มันสามารถดูหน้าจอเลือกเพลงที่หน้าจอนี้ได้เลย
ใช่
โดยที่ไม่ต้องไปดูคอมแล้ว
อ่า
ก็ตามนี้เลยนี่ครับเห็น wave แบบชัดเจนลื่นปลื้ดนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าการเลือกเพลงจะเลือกจากหน้าจอนี้ได้เลย
อืม อ่า เนี่ยปึ๊บอ่ะ
เอ้ย
ปึ๊บ อ่า เนี่ยอ่า
เอ้ย
นะครับ
แต่ภาษาไทยไม่อ่านนะ
ชอบ
ภาษาไทยยังไม่อ่านเหมือนเดิม
<laughs> อันนี้ก็เหมือนที่เราคุยกันในงานเนาะ
เออ ใช่
เออ นะครับ
นี่โอ้โหคือมันมันเข้าถึง playlist ได้เลย
ใช่ใช่
สามารถกดเลือกเพลงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ
ได้เลยเออ
แล้วก็มี information show ทั้งหมดเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็นเวลา
อืม
key บี พี เอ็ม ต่างๆนะไอ้ที่ไม่ขึ้นเนี่ยคืออาจจะเป็นภาษาไทย
อืม
ใช่ไหม
อ่าใช่ ภาษาคาราโอเกะเราด้วย
อ๋อภาษาคาราโอเกะอันนี้ดูแบบที่มันขึ้นครบๆดีกว่า
<laughs> โอเค
นี่ก็มีแบบชื่อนะ
อ่าที่มาที่มา
มีโหลดมาจากไหน
อ่าที่มา
ไม่ให้ดู ล้อเล่นนะ มีเวลานะครับ บี พี เอ็ม คีย์นะครับผมต่างๆ
<laughs> อืม
แล้วถ้ามีรูปปกก็ขึ้นด้วย
ก็จะขึ้นด้วยอ่า
นะอันนี้คือแบบโอ้ดีเลย และสามารถกดให้ดาวตรงนี้ได้ด้วย
อืม อืม
คือสามารถ mark ดาวได้
อ่าเฮ้ยเพลงนี้แบบสนุกไหมอะไรเงี้ยอ่า
ลองกดได้ไหม ลองกดได้ไหม
ลองลองนะ
มันทัดปะ
ไม่ทัด ไม่ทัด อันนี้มันแค่โชว์
อ๋อแค่โชว์กันไม่ไม่ได้ให้จากตรงนี้ได้
อ่า
ถ้าทัดตรงนี้ได้เลยนี่คือแบบเออมันจะแบบอื้อหือหล่อเฟี้ยวนะฮะ
อืม จะเฟี้ยวมาก อืม นะ
delay ป่ะพี่ไม่
เนี่ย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 
อ่าโชว์เว็บก่อน
เนี่ยไม่ ไม่ดีเลยนะครับ
อาจจะไม่เห็น jog นะ ไม่ delay โอ้ยโอเค
เนี่ย
โอเค
โอเค
คุณพรพรรษานะบอกน่าสนใจแน่นอน
แน่แน่นอนครับ แน่นอนครับ
คือพอมันเป็น XDJ ที่เล่น Serato ได้แล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะอืมน่าใช้จังเลย
ดีกว่า เอ็กซ์ แซด ชัวร์ๆใช่
โอ้แน่นอน
ตัวนี้ตัวอัปเกรดเลย
คือ เอ็กซ์ แซด เนี่ยผมเคยใช้กับ Serato
อ่า
แล้วมีความรู้สึกว่ามันหน่วงๆ
Scratch Delay
อ่ากระตุกกระตุกนิดๆ
ใช่ Scratch Delay
ดูไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
คือถ้าเปิดเพลงเฉยๆโอเค แต่ถ้าจริงๆสาย Open Format ผม ผมว่าอาจเมื่อก่อนอาจจะแบบเอ้ยเล่นได้แต่ตอนนี้พอเจอ AZ เข้าไปแย่แค่เล่นไม่ได้ วอเลยครับ
<laughs> นะฮะ
เปลี่ยนเถอะครับ อืม
อ่ะ
นะครับอ่าเวลา search หาเพลงได้ไหม
เมื่อกี้ลองแล้ว
อ่า ลองแล้ว search ที่คอมครับ
ไม่ได้ สวัสดีขอบ
ที่คอม อ่านะครับ น่าจะได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับอ๋อสองกับสี่
อ่า
deck อะ touch ได้
สองสี่ได้ อ่า
อ่าซิงเกิลกับ continue ก็คือ autoplay
อ่าได้อืม
นะฮะ แล้วก็
ก็คือเป็น shortcut ยกขึ้นมาไว้ข้างบน
อ่าใช่ก็คือตรงตรงข้างบนเนี่ย
อืม
touch ได้นะฮะ แล้วก็
อืม
อ่า B
อ่ะอัตราอัตราส่วนต้องมาตรงนี้แหละ
อ๋อ อันนี้คือเอฟเฟกอันนี้คือเอฟเฟกอ่า
อืม
แล้วก็เมื่อกี้มีซูม ไม่ได้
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 น่าจะซูมมันใช้นี้ก็ได้เนี่ย
อ๋อ ก็คือใช้โรตารี่เอานะครับผม
อืม
อ่ากด shortcut มีอะไรให้ทำไหมสำหรับอันนี้
ไม่มี
ไม่มีนะครับผม อ่า pad info display อ่ะลองดูสิ อ๋อมันโชว์นี้
อ่า
ก็คือตัวหน้าจอตัวเล็กตรงบนบน jog เนี่ย
อืม
จะโชว์ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก็ได้นะ อ่า นี่ อันนี้นะฮะ ก็จะโชว์อยู่เหมือนกัน มีโชว์แบบพวกนู่นนี่ต่างๆ
อืม Hot Q A B อ่า
อันนี้ก็คือโชว์ hot cue อ่า ก็โชว์ได้ของ Serato นะ อันนี้ Serato นะ
อืม
โชว์ได้นะครับผม อ่าออกไป อ่า ถ้าเราถ้าเราเป็น custom image แล้วเราไม่มีเนี่ย ก็จะเป็น Serato เลย
Serato เฉยๆอ่า
นะฮะ เป็นโลโก้นะฮะ อ่าฮะ ก็โอเค ก็ได้อยู่นะฮะ
อืม
เอาออกออกสิ ไปกันใหญ่แล้วอ่า
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
อ่าโอเค อ่าพอ
เออเหมือนเดิมละเหมือนเดิมละ
ปึ๊บ
เบี้ยว
อ่ะ
โอเค
มาต่อ มีอะไรอีก อ่า ตรงนี้ทัดได้ไหมไม่อ๋อได้
ไม่ได้เอ้ยได้
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ย skip track เออเขาเรียกอะไร นะเนี่ยเออ
needle search
needle needle search
อ่า needle search นะฮะทำได้นะครับ แสดงผลตรงนี้ อ่า hot cue ขึ้นนะครับ
อ่า hot cue ขึ้นทั้งหมดไม่ได้
กดได้ไหม <laughs> กดได้ก็บ้าแล้ว
เออ กดทำไม ตรงนี้มีเยอะแยะอ่าสามสี่
สามสี่นะฮะ อ่ากดโหลดได้นะฮะ
อ่านี่สามสี่ได้นะครับ เนี่ย
โอเค
อืม
เอ่อ track list ไม่มีอะไรให้ทำนะฮะ browse ก็ได้
ไม่ได้
touch screen ไม่ได้
ไม่ได้ ก็อันนี้เอา
source software เลือกอะไรอย่างอื่นไม่ได้นะครับผม
อืม
มีอะไรอีกที่น่าจะทำได้ หมดแล้วมั้ง
อืม เพราะอัปเดตมันแค่แบบเล่นให้ได้นะ พอ
<laughs> แล้วพวก stem ล่ะ หรือว่าฟังก์ชันตาม pad ต่างๆ
โอเค ฟังก์ชันตาม pad ก็ นี่ครับ กด Q gate ทุกอย่าง
ก็ติดนะใช้ได้หมด
เออใช้ได้นะครับ
ตั้ง stem
เนี่ย เนี่ย beat jump beat jump แยก จริงๆ ไอ้ตรงเนี้ย search ตรงเนี้ย เปลี่ยนเป็น beat jump ง่ายกว่า
เผื่อคนใช้ ยู เอส บี ไง
เออ ก็ ก็ ก็เป็น beat jump ไง
<laughs>
<laughs> เนี่ย มันมีก็มีตรงเนี้ยแหละไปอยู่ทำไมไกลๆเออมันมาไกลๆ
อ๋อเออมันมี beat jump ตรงนี้ให้นี่หว่า
เออ ก็ตรงเนี้ย
นะ อ่ะมีอะไรอีก
นะครับ อ่ะ shift เดี๋ยวนะ อ้าว มันทำสองโหมดได้ไหม
อ๋อแบบแบบ
ไม่ได้
เอส สิบเอ็ดเอส
ใช่ไม่ได้
เจ็ดไม่ได้นะครับผมทำสองโหมดไม่ได้
อืมเสียดายจังนะครับ
ก็ตัวนี้ก็แค่นี้ก็โอเค เอาจริงแล้วเลยอ่ะเครื่องแบบเนี้ยที่เป็น standalone เนี่ย
อืม
โดยหลักๆแล้วเนี่ยมันมีไว้สำหรับแบบเน้นเปิดเพลงโดยเฉพาะ
อืม
คือไม่ได้แบบเน้นลูกเล่นแบบว่า
perform เยอะ
เออ perform เยอะๆแพรวๆอะไรอย่างนั้นนะครับ
ๆแต่ตัวมันเนี่ย jog wheel ดีนะครับตัว crossfade ดีทุกอย่างมันแบบเหมาะที่จะ
อ่าใช่
เหมาะเหมาะจะจะ perform จริงๆนะ
ใช่ใช่
เออ
แต่ว่ามันยังเขาเรียกอะไรเข้าถึงฟังก์ชันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืมใช่ใช่มันมันไม่ได้เข้าถึงฟังก์ชันแบบเร็วๆได้โอเค
อ่ะเดี๋ยวลองต่อ Serato อีกรอบหนึ่ง
อ่า
การเชื่อมต่อทำยังไงเราเปิดเครื่องปุ๊บผมต่อสายตอนนี้ผมกำลังจะเสียบสาย ยู เอส บี
อ่า
ผมเสียบเข้าไป บ้ง
โอเคขึ้นแล้วอ่า
ขึ้นมาที่ซอสตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเขียนว่า
อืม
Software Control แล้วก็คลิกไปตึ้ง
อ่า อ่าโอเค
เข้าเลย
อืม
เข้าให้เลยนะฮะ อ่ะโอเคเปลี่ยน deck
กดหนึ่งสอง อืม
เรียบร้อยมันเชื่อมต่อง่ายนะ
ครับ
มันไม่เหมือนกับเครื่องเก่าๆที่พอเสียบปุ๊บต้องมากด หนึ่งซ้ายขวาเลือก
อ่า อ่าอ่า
deck อะไรวุ่นวายงงยาก
คล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิมแต่ก็ก็โอเคขึ้นอืม
อ่า อันนี้คือเสียบปุ๊บรู้ว่าซอสเนี้ยจิ้มไปมันต่อเลย
อ่า อืม
นะเออสะดวกสะดวกง่ายง่าย ก็นั่นแหละครับประมาณนั้นสำหรับตัว เอ แซด คือเอาจริงๆอ่ะเล่น Serato DJ Pro ลื่นๆเลือก playlist ได้ผมว่าโอเคแล้ว
โอ้โหแค่นี้ก็ยิ้มแล้ว
ใช้ฟังก์ชัน pad ได้โอเคแล้วเพราะอะไรเพราะเครื่องพวกนี้ส่วนใหญ่เราจะตั้งในร้านกัน
อืม อืม
แล้วร้านเนี่ยพอมันตั้งเครื่องพวก XDJ มันจะมีปัญหาที่แบบคนเล่น Serato อ่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม มันจะแบบเฮ้ยเครื่องมี XDJ ว่ะแต่คุณเล่น
อ่า
Serato อ่ะ
อ่า
แม่งเซ็งเลย
อืมอืมอืม
แต่ คุณไม่เซ็งอีกแล้วถ้าคุณมีตัวนี้
ตอนนี้เล่นได้แล้ว
เล่นได้แล้วแล้วก็
อืม
คุณภาพของเครื่อง
อืม
ค่อนข้างดีมากด้วย
ดีดีในเกรดแบบ flagship เลยอ่ะ
เออแบบดีอ่ะแบบดีอ่ะนะฮะดีเลยล่ะนอกเหนือจากอัปเดตที่เป็น เอ แซด ใช้กับ Serato แล้วเนี่ย
อืม ครับ
มีอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะมาเล่าให้ฟัง
ถูกต้อง
ผมอยากจะมาเล่าให้ฟัง
อยากแชร์
อยากแชร์
ตื่นเต้นมากใช่ไหมที่แบบที่เอาไป
ตื่นเต้นมาก
test มา
เมื่อวานเลยสดๆร้อนๆนะครับผมก็คือเมื่อวานเนี่ยผมได้มีไปเล่นดีเจที่ทองหล่อก็คือเล่นที่ร้านงานของผมเนี่ยแหละแล้ว
อืม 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 ร้านอะไรครับบอกชื่อได้ไหมฮะ
บอกได้ครับผมทองหล่อซอยสิบสามฮะโครงการ
ครับผม
Scene Space ร้านบาร์ไอริช
อ่า
ก็คือเซอร์ไพรส์มากมีน้องโบ๊ทสุภวิทย์มาเล่นด้วยสนุกมากเลยนะฮะ
อืม
ก็เมื่อวานเนี่ยผมได้ลองเอาเจ้าตัวนี้
อืม
ก็คือ
F
HDJ-F สิบนะครับผม
สิบอืม
ลองเอาไปใช้งานแบบจริงดู
อ่า
เมื่อวานผมลองสองอย่างคือลอง
อ่า ใส่
ตัวซอฟต์แวร์ ดี เจ Pro ที่ผมเพิ่งเข้าไปใช้แล้วก็เอาตัวนี้ไปเล่นนะสองอย่างซึ่ง
อ่า
ดี เจ Pro นี่วันนี้ยังไม่เล่า
อ่า
นะครับผมวันนี้จะมาเล่าตัว เอฟ สิบ ก่อน ผมได้ลองเอาไปใช้จริงคือ ต้องบอกก่อนว่า ตอนที่ผมลองที่ร้านเนี่ย ผมไม่ได้รับความรู้สึกแบบการใช้งานจริง
อืม
คือโอเค เราใส่จริง เราฟังจริง
อ่า
เราใส่เล่นจริง
อืม แต่ไม่ได้อยู่ในสถานที่จริง
ใช่ ไม่ได้อยู่ในสถานที่จริง
อืม
สถานการณ์จริงว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือว่าการที่มันไร้สายเนี่ย
อืม
มันมีผลต่อชีวิตในการเปิดเพลงยังไงบ้าง
อืม
ผมก็เลยเอามันไปออกงานซะเลย
อืม
ก็ขอบคุณพี่บอยด้วยที่ให้ยืมนะฮะ
อ่า
นะฮะกะขโมยแล้วเหมือนกัน
แน่นอน <laughs> แน่นอนครับว่าพี่บอยให้ยืมเพราะว่าซื้อแน่
ซื้อแน่นะฮะ
<laughs>
ก็คือผมเอาไปใช้งานจริง
อืม
เริ่มแรกเลย สิ่งที่ผมประทับใจมาก
อืม
อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะว่าประทับใจมาก คือเรื่องไร้สาย
อืม
เรื่องไร้สายบางคนอาจจะก็แค่ไร้สายอ่ะก็แล้วมันจะเป็นอะไรไป
อืม อืม
พอดีว่าเมื่อวานอ่ะมันเกิดเหตุการณ์ที่เซอร์ไพรส์ไม่คาดคิดนั่นคืออ่าน้องผมน้องโบ๊ท
อืม อืมอืม
สุภวิทย์บีเซตนะครับผม
อ่าบีเซตบีเซต
อ่ามาหาแล้วก็มาเล่น
อืม
บี ทู บี กัน
อ่า ก็คือ back to back เปิดคนละเพลงสองเพลงอ่า
อ่า back to back ใช่อะไรอย่างนั้นใช่ ซึ่งผมไม่ได้เตรียมมาก่อน
อ่า
คือไม่ได้กะเอาตัวนี้มาเล่นแบบมาเตรียมก่อนนะว่าแบบเฮ้ยเราวันนี้เราจะมา back to back กันเปล่าเลยน้องอยู่ดีๆก็มา
ก็มาเออ
เออแล้วก็แบบมาไหมพี่ back to back กันโอ้เอาลุยดิเอ้ยเสร็จปุ๊บพอมาได้เล่นปุ๊บเนี่ย
อ่า
แล้วผมใส่ตัวนี้แบบไร้สายอยู่
อ่า
มันเห็นผลทันที เพราะอะไร
อืม
เพราะว่าร้านที่ผมไปเล่นเนี่ยใช้เครื่องเป็นอ่า turntable set นะครับผมกับ
อ่า
mixer เอส ไนน์ นะเสียบคอมสองเครื่อง ผมใช้ เอฟ สิบ ไร้สาย
อืม
ส่วนน้องโบ๊ทใช้หูฟังที่มีสายเชื่อมต่อ
อ่า
พอเล่น back to back กันเนี่ย มันจะต้องเกิดการเดินอ่าอ่ามาพี่เล่นต่ออ่านู่นนี่นั่น
สลับอ่าสลับอ่าอ่าอย่างงี้อ่า
พอผมรู้เพิ่งรู้ตัวว่าแบบเฮ้ยกูไร้สายดีว่ะ
อืม อ่าเดินวนอ่า
เดินวนเลยกูวนเลย คือแบบว่าเออเนี่ยผมแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยเหรอโบ๊ทอย่างนั้นเหรอเอ้ยยกปุ๊บแบบ
อ่า ก็อยู่อย่างนี้ไป
มันไม่มีการสายพันกันแล้วอ่ะเพราะถ้าเกิดเล่น
โอเค
back to back แล้วมีหูฟังสองเส้น
เรียบร้อย
โอ้โหเอ้ยมึงอย่าเดินฝั่งนี้ดิ
อืม อ่าเดินไปก็สายมันจะพันกันวนไปเรื่อยๆ
<laughs> ใช่ป่ะ เออแบบคนนึกว่าเต้นลีลากันอยู่เหรอ แต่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 นะ
<laughs> อ่า
ก็คือตัวนี้
อืม
สบาย
สบาย
ผมใส่ปุ๊บผมเดินวนเดินออกนู่นเดินไปหน้าบูธคือมันทำให้หมดความกังวลในเรื่องของสายไฟใช่แล้วสิ่งที่ผมได้รับความรู้สึกแบบประสบการณ์จริง
สายพันธุ์กันเออ อืม
ก็คืออันนี้อันนี้อาจจะนอกเหนือจากการเล่นหน่อยนึง
อ่า
คือผมได้รับความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันทำให้เราเขาเรียกอะไรเหมือนกับว่าเออ
ใครกังวล
ไม่ใช่กังวลจะพูดว่า freedom ก็ไม่เชิง คือมันรู้สึกว่าเราผ่อนคลายอ่ะ
อ่า อ่า
มันเป็นความผ่อนคลายในการเล่นดีเจ
อืม อืม
เพราะพอมันไม่มีสายปุ๊บเนี่ย ผมจะเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับเออเรา
ไม่ต้องมาเครียดพันพะวงอะไรเงี้ย
ยืนแบบเราจะไปท่าไหนก็ได้ มันรู้สึกผ่อนคลายกว่ามีสายเยอะเลย
อ่า
คือพอมันไม่มีสายปุ๊บผมรู้สึกผ่อนคลายตรงที่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถไหนมันก็
อ่า อ่า ได้หมด
เออได้หมดอ่ะ คือผมจะเดินไปหลังบาร์ผมจะเท้าเอวผมจะลงไปย่อนั่งเพราะปกติผมผมปวดหลังบ่อย
อืม อืม
แล้วผมแบบจะต้องมีการยืดนิดหน่อยอ่าบางทีก็สายพงพันเกี่ยวเกิร์บ้าง
อ่ายืดนิดนึงอ่า อืม
อันนี้คือแบบเราก็จะจะจะตีลังกาปะล่ะม้วนหน้าปะล่ะ
อิสระขึ้นเยอะเออ
ได้เหมือนกันนะฮะคือตัวนี้คือแบบ
เออ
มันเยี่ยมมากอะ
อืม
นอกเหนือจากเสียงที่โคตรดีแล้ว
อ่า
เรื่องการไร้สายนี่มันแบบประทับใจมาก
คืออิสระอย่างแท้จริงอ่ะอ่า
แล้วก็ เอออิสระ คือโอเค ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้ก็ได้
อืม
ถ้าหูฟังดีเจแบบมันพัฒนา ผมว่ามันใกล้แล้วแหละ ที่มันจะต้องกลายเป็นไร้สาย
ใช่ อ่า
มันจะทำให้ชีวิตดีเจดีขึ้นมาก <laughs> นะ
อืมใช่ เดี๋ยวมีนี่เดี๋ยวมีอีกหลายๆแบรนด์จะตามมาแต่ถามว่าเสียงจะเป็นยังไงอีกเรื่อง
ดี ใช่ใช่ก็เห็นอ่า อีกเรื่องหนึ่งคือ
อืม
อันนี้ผมได้ยินคร่าวๆมาจากน้องโบ๊ทเล่าให้ฟังนะครับว่ามีแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ยกำลังจะปล่อยออกมาเหมือนกันเป็นหูฟังไร้สายนะครับ
อืม อืม อ่า
ก็คือเป็น wireless แบบนี้เลยคือทำมาโดยดีเจโดยเฉพาะ เขาเคยทำมาก่อนแล้วแต่เป็นของโปรดิวเซอร์นะ
อ่า อืม
น้องโบ๊ทก็เล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้แต่ข้อจำกัดของหูฟังพวกนี้ก็คือที่ต่างกันเลย
อืม
โดยเฉพาะเรื่องราคา
อืม
ตัวเนี้ยหลายๆคนรู้ว่าราคามันค่อนข้างจะสูง
ก็แตกเกือบสองหมื่นแล้วอ่ะอ่าสองหมื่นเออ
เออ สองหมื่นเถอะ <laughs> สองหมื่นเถอะ
ขาดนิดนึง
เอาค่ารถไปด้วย
เออ
<laughs> สองหมื่นเถอะ คือหูฟังสองหมื่น
อืม
มันไม่ใช่หูฟังที่เรียกว่าถูกได้
ถูกต้อง
มันเรียกว่าแพง
มันอาจจะไม่ได้แบบหูแพงแบบตัวละหกหมื่นอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ถามว่าแพงไหมก็แพงอ่ะ
อ่าจะไม่ใช่อย่างนั้น แต่แพงก็หลักหมื่นนะฮะ
อืม อืม
กับหูฟัง wireless ที่กำลังจะออกมาอยู่ในราคาแบบว่า ไม่ถึงหมื่น
อืมแบบเก้าพันเก้าแปดพันเก้าอะไรงั้นอ่า
อะไรทรงนั้นอ่าใช่ คือพอมันเป็นราคาต่างกันแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
อืมสิ่งที่ต่าง
สิ่งที่ สิ่งที่ต่างเลยนะครับ โอเค wireless ไม่เหมือนกันแหละ
อืม
แต่สิ่งที่ต่างคือเรื่องเสียง
อื
ได้ยินมาว่าเรื่องเสียงต่างมาก
ม เพราะว่ามันฟังแล้วแล้วมันมาเจออันนี้
อืม
ร้อง
ใช่ครับ ใครที่ฟังตัวเนี้ย
ร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดวิดีโอให้ดู
อ่าร้อง
โบทใส่อาการเดียวกันเลย หู
<laughs>
<laughs> ร้องร้องเสียงเดียวกันหมดเลยทุกคนนะครับผม
เออ
นั่นแหละฮะ ก็คือความต่างของราคา rate ราคากับตัวหูฟังว่า เอ้ยทำไมราคาหูฟังมัน wireless เหมือนกันทำไมตัวนี้แพงจังทำไมตัวนั้นถูกจังอะไรอย่างนี้นะ
อืม ก็จริงๆคุณสามารถมาทดลองได้ฟังกันก่อนเลยอ่ะ
อ่า มาทดลอง
เออ
คือแบบเฮ้ยโหแพงจะมีโอกาสได้ฟังไหม มาดีเจแลบดิ
มามามาเลยมาเลย
ฟังเลยนะฮะ
อ่า
ก็แบตอยู่ได้นานไหมอ่าเมื่อวานที่ผมใส่เล่น วันนี้เอามาคืนที่ร้านข้ามหนึ่งคืน
อืม อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
แบตลดไป ผมชาร์จเต็มนะ
อ่า
ชาร์จเต็มคือสามขีด
อ่า
ตัวนี้เหลือสองขีด โอ้ก็ยังเยอะอยู่
ก็แปลว่าใช้เมื่อวานใช้ไปสามชั่วโมงอ่า
ชั่วโมงใช่เปิดตลอดนะครับสามชั่วโมง
อ่าอ่าอ่า
สามชั่วโมงกว่าด้วยเอาจริง
งั้นก็แปลว่าถ้าอย่างนี้แปลว่ามันอาจจะอยู่ได้ประมาณ แปดถึงเก้าชั่วโมงไหม
ตัวนี้เหรอ ต
เออั
วเนี้ย น่าจะอยู่ได้นาน แต่คือที่ผมสงสัยคือตัวนี้
อืมว่าจะอีกอ่า
ว่าจะอยู่ได้อีกกี่ชั่วโมง ใช่ อันนี้ได้ชาร์จป่ะ
อืม
ยังไม่ได้ชาร์จเลย
แล้วก็มาเล่นก่อนไลฟ์สดอีก
มาเล่นก่อนไลฟ์สดด้วย ยังไม่หมด
เชี่ย <laughs> เชี่
ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะฮะ ก็แต่ว่าในสเปคเขาเขาบอกว่ามันอยู่ถ้าเป็นอ่า Sonic Link
อ่าเปิดเฉยๆอ่า
Sonic Link Sonic Link ได้ประมาณ
อืม
ห้า ชั่วโมง
อืม
ชั่วโมงก็แสดงว่าน่าจะใกล้หมดแล้ว
ก็ใกล้หมดแล้วอืม
ก็เดี๋ยวดูว่ามันจะหมดตอนไหนนะแต่
อ่าเราเราก็จะ burn เล่นไป
อ่าเบิร์นเล่นไปนะครับผมอ่ะ
อืม
อ่าไร้สายเป็นอะไรที่สะดวกสุดชอบชอบใช่เลยใช่เลยนะครับผมอ่าขอฟังเสียงจะฟังยังไงล่ะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ฟังยังไงล่ะอ่านั่นอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มาฟังที่ร้านไงครับ
เออมามาเจอกันที่ร้าน
นะฮะ ซอลมิโนอุ้ยสวัสดีครับนะฮะฮัลโหลนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ มีอะไรไหมคอมเมนต์นะฮะ
อืม
ที่ร้านส่วนมากดีเจจะใส่ไร้สายอ๋อเหรอ
อืม
อย่างนั้นแล้วเหรอ
เฟี้ยวว่ะ
เราไปอยู่ไหนกันมา
เออ
นั่นเลยสิทำไมกูตื่นเต้นจัง
<laughs>
คือที่ร้านใส่ไร้สายกันส่วนใหญ่เลยเหรอโอ้คืออ่าที่ผมโอเคเนี่ยหนึ่งเลยคือมันไม่
อื ม
delay
อืม
เพราะถ้าเป็นหูฟังบลูทูธเนี่ยมัน delay เราก็ไม่ใช้นะฮะ
ใช่ไหมเพราะคน scratch อะตาจะจะเรียกว่าเรา concern เรื่องนี้เนาะ
อ่าใช่ เพราะว่ามันเสียงกับมือมันไปกันต้องไปด้วยกันอ่ะ
อ่า ใช่มันอืมมันอึดแล้วมันค่อยไปอึดอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ใช่นะฮะ
อืม
ตัวนี้ก็เลยถูกใจผมมาก เอาเป็นว่า
อืม น้องโบ๊ทโดนตกนะน้องโบ๊ทซื้อได้ไหมน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทจัดไหม
โอ้ชั่งใจอยู่
อ่า
เพราะว่าแจ้งข่าวนะครับผม
ให้ อืม
ก่อนจะจากกันขอแจ้งข่าวสักนิดนึงก็คือ
อืม ซึ่ง
ตอนนี้เรียนกลุ่ม
อืม
ราคา เจ็ดพัน บาท ไม่มีแล้ว
ใช่
นะครับผมไม่มีแล้วนะครับราคาเจ็ดพันบาทไม่มีแล้ว
ใช่ กลุ่มนี้กลุ่มวันนี้คือวันสุดท้าย
กลุ่มนี้คือกลุ่มสุดท้ายของราคา
อ่าเจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาท นะครับ ต้องยินดีกับพวกเขาด้วย
ยินดีด้วยครับผม
ที่คุณได้ราคานี้ไปเพราะคุ้มเหี้ยๆ
คุ้มมาก
คุ้มมากนะครับบอกเลยว่าคุ้มมาก
อ่า
อย่างแรกเลยคือได้ใบสมาชิกอ่ะ ก็คุ้มแล้วนะครับผม
อ่าใช่ใช่ และจับรางวัลดันได้ลำโพงไปอีก
เออในกลุ่มโอ้โห
เออในกลุ่มนี้ก็แบบเฮ้ยอันอันนี้จริงๆนะไม่ไม่มีการล็อกใดๆคือเรา
ไปจับรางวัลที่งาน ไม่มีไม่มี
เราเห็นเรายังแบบใช่จริงเหรอวะหน้ามีลูกไปหนุ่ยหน้าเหวออยู่
หน้าเหวออยู่
เฮ้ยใช่เหรอวะอะไรเงี้ย
คือนักเรียนกลุ่มเรามักจะได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ปีใหม่จับก็ได้
ก็ได้โอ้โหของ
ครั้งก่อนลำโพง
ของนักเรียนกลุ่มนี้เพียบเลย
ไม่ได้ลำโพงไปเหมือนกันว่ะเออ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเรียกพี่หนุ่ยนะ
เออเรียนเรียนกับผมแถมลำโพง
ที่ <laughs> ที่เฟี้ยวอีกอันหนึ่งคือช่างซาว ช่างซาวได้หูฟัง
ได้ฟัง ซีเอ็กซ์
เฮีย เฮีย ตรงหกพันนะอะกลมๆอ่ะ
เป็นช่างสร้างมาแอบมาลงทะเบียน
<laughs> เฮ้ยแต่ถามว่าให้ไหมเออก็ให้อ่ะเออก็ให้เออเราให้เราจับแล้วอ่ะ
ให้นะฮะเราให้นะฮะ อ่ะ ก็กลุ่ม เจ็ดพัน ไม่มีแล้ว แจ้งราคาใหม่นะครับ
ใช่
อันนี้ต้องขออนุญาตขึ้นราคานะผมก็ตามสภาพเศรษฐกิจนะครับผม
อืม ครับผม ใช่ครับจริงๆอยากจะบอกว่านอกจากจะขึ้นราคาตามสภาพเศรษฐกิจแล้วเนื้อหาที่ให้อ่ะคุ้มมากๆเออคุ้มมากอืม
มันคุ้มอยู่แล้ว มันคุ้มอยู่แล้วนะฮะคือพูดตรงเลย มาเรียนที่เนี่ย เราไม่ได้อยากจะแบบเฮ้ยบอกว่าที่ไหนที่ไหนไม่ดีอะไรอย่างนี้นะแต่คือมาเรียนที่เนี่ยมั่นใจได้อย่างหนึ่งเลยว่าเราไม่ไม่มีกั๊ก
อ่าอ่าอ่า ใช่
เกิน
ใช่เกิน
เกิน
สอนเกินปกติเราดูเอ๊ะทุกอาทิตย์มันต้องสอนแค่สองชั่วโมงเอ๊ะทำไมกลุ่มนี้มันไอ้เหี้ยสองชั่วโมงครึ่งแล้วอ่ะมันยังไม่เลิกเว้ย
พี่บอย พี่บอยมาบ่นตลอดอ่ะเฮ้ยสอนอะไรเยอะแยะวะ ก็ก็อยากจะให้อ่ะนี
เออใช่เราอ่ยากให้ใช่
นะ คอร์สเจ็ดพันสอนไปเจ็ดหมื่นโอ้โหล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นอ่ะแจ้งราคาใหม่ก่อน
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
ราคาใหม่สำหรับเรียนกลุ่มนะครับผม ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับก็ขึ้นมา
จริง
สองพัน
จริงๆมันคือเก้าพันเก้าแต่ไม่เป็นไรเก้าพันก็ได้
เก้าพันละท้วนๆ
เออเก้าพันก็ได้อืม
เก้าแบงค์เทานี่นะเก้าแบงค์เทา
อืมเออ นี่มันศัพท์พวก
เอ
<laughs> ศัพท์วัยรุ่น
อแต่วัยรุ่นวัยรุ่น
เออ
พร้อมลั่น
เออความลั่น
เก้าแบงค์เทานะครับผมก็เรียนกลุ่มนะครับเก้าแบงค์เทาสิ่งที่คุณจะได้ไปก็คือคอร์สเรียนเต็มๆเลยหนึ่งคอร์สนะครับผมเป็นเวลาทั้งหมดสี่ครั้ง
อืม อืม สี่สี่ครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
อืม
นะฮะเรียนกับเพื่อนๆนะครับอีกสามคนก็คือในกลุ่มจะมีสี่คนนะครับผมแล้วก็ได้สมาชิก
อ่า อืม อืม
ได้เพลง
ได้เพลง
ได้เข้าถึง Music Pack
ใช่ Music Pack
นะครับ ผมแล้วก็ได้ชั่วโมงที่เข้ามาใช้อุปกรณ์ที่ร้านอีกห้องซ้อมอีกโอ้คุ้มค่า
ใช่ คุ้มค่าอืมชั่วโมงซ้อมนี่เอาจริงๆเรา
คุ้มค่านะครับผม
เราเราก็มีจำกัดนะแต่ว่าพอเห็นเอ้ยต่อเขามาบ่อยๆแล้วก็ก็ดีใจนะเอาจริงๆก็ไม่ได้นับอ่ะอืม
ใช่คือเอาพูดตรงๆนะ บางทีคนที่มาบ่อยอ่ะ
อืม
มามาไปมามา
อืม
ไม่นับ ไม่นับชั่วโมงเฉย
เออ ใช่ไปไปแบบอ้าวอ๋อเออ
นะ เพื่อนกัน นะอ่ะก็ ไว้ตรงนี้แล้วกันราคากลุ่ม
อืม
เก้าพัน บาทนะครับเอ
ครับ
แซด Serato ได้แล้วนะฮะ
อืม
เอฟ สิบ เจ๋งมาก เอฟ สิบ เจ๋งมากนะฮะ
อืม
จัดกันไปนะ
โดนแน่
แล้วก็เดี๋ยวเรื่อง ดี เจ Pro ที่ผมลองเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาโอกาสเล่าแล้วกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
นะ ว่าเอาไปใช้งานมาเป็นไงบ้างแล้วก็ผมเตรียมอะไรยังไงไปบ้างมีปัญหาอะไรบ้างนะ
เป็นไงบ้าง อืม เราเราเราเล่าแบบไม่กักอ่ะ
ไม่กักไม่กัก
ไม่ใช่บริษัทพ่อไม่ใช่บริษัทแม่ครับ
ไม่กักไม่อวย
<laughs> อ่า
ไม่คุยอะไรเลย
<laughs> ไม่พูดละไอ้เหี้ยกลับบ้าน
ผมไม่พูดแล้ว ก็คือเดี๋ยวมาเล่าแบบไม่กักผมพูดคำหยาบเยอะเลย
อ่า อ่าจริงจริงจริงแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ ไลฟ์มันกันเอง
อ อรรถรสมันคืออรรถรสอรรถรส
อรรถรสอรรถรสอรรถรสนะครับผมก็นั่นแหละเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าใช้
อืม
ดี เจ Pro ไปเล่นงานจริงๆเป็นไงบ้างนะครับผมแล้วก็ดียังไงไม่ดียังไงนะครับผมจะมาสาธยายให้ฟังว่ารายละเอียดเป็นไงบ้าง
อืมอืม อืม ครับ
ข้างหน้าแล้วกัน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแต่เดี๋ยวเอาเอาแบบมีโอกาสจริงๆก่อนนะแบบว่างแล้วเรา
นะ อ่าใช่ใช่
test ทุกอย่างก่อนแล้วนะ
ใช่ใช่เอาให้มันแบบว่า
อ่ะ ลูกค้าเข้าแล้วอ่ะ
รู้เรื่องเลยอ่ะลูกค้ามาก็เดี๋ยวเราก็ไปเลยดีกว่า
<laughs> โอเค แล้วไปแล้วเลยค่ะครับผม
นะครับผมเจอกันใหม่ที่หน้าครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ